สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel โอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี่เป็นค่ำคืนที่บ้าคลั่งมากนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกวันสุดท้ายของฤดูกาลนะครับทั้งการลุ้นแชมป์นะครับระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพื้นที่สุดท้ายระหว่างสเปอร์และอารเซนอลนะครับรวมถึงการลุ้นโควต้ายูโรปาลีกระหว่างแมนยูไนเต็ดแล้วก็เวสต์แฮมนะครับแล้วก็การลุ้นหนีตกชั้นของเบอร์ลี่และก็ลีดยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับทำท่าว่าจะจบลงแล้วนะครับสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็สุดท้ายนะครับมันก็ยื้อจนถึงนัดสุดท้ายจนได้เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปพลาดท่าเสมอกับเวสต์แฮมนะครับในนัดก่อนรองสุดท้าย2-2แบบที่น่าจะได้ประตูชัยแล้วจากจุดโทษของริยาดมาเรสครับซึ่งยิงพลาดครับแล้วก็ลิเวอร์พูลสามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้2-1นะครับทำให้ณเวลานี้นะครับต้องมาตัดสินกันในนัดสุดท้ายนะครับโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต้มนำลิเวอร์พูลอยู่แค่แต้มเดียวนะครับแต่ลูกได้เสียค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่เยอะทีเดียวนะครับเริ่มเกมมานะครับสำหรับลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับเพียงแค่3นาทีนะครับแฟนๆเดอะค็อปก็ใจแป้วเลยทีเดียวเมื่ออิบราฮิมาโคนาเต้นะครับกะจังหวะมงบอลพลาดทำให้เปโดเนโตยิงประตูให้วูฟแฮมป์ตันขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่3ตัดมาฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถยิงประตูได้สักทีนะครับทั้งที่โหมหนักตั้งแต่เริ่มเกมนะครับจนกระทั่งนะครับที่แอนฟิลด์นะครับซาดิโอมาเน่ก็สามารถตีเสมอให้ลิเวอร์พูลได้สำเร็จนะครับในนาทีที่ 24 นะครับเท่ากับว่าสถานการณ์กลับมาคู่คี่กันอีกครั้งนะครับแต่แล้วนะครับสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่อมีเสียงเชียร์เฮลั่นดังขึ้นที่แอนฟิลด์นะครับปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถูกแอสตันวิลล่าบุกขึ้นมานำไปก่อน1-0เป็นการยิงประตูครั้งแรกของแอสตันวิลล่าด้วยนะครับจากแมตตี้แคชนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับแฟนๆลิเวอร์พูลนั้นมีความหวังขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียวครับจบครึ่งแรกนะครับณเวลานี้แต้มทั้ง2ทีมเท่ากันแล้วนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลยังเป็นรองแค่ประตูได้เสียจนเริ่มครึ่งหลังมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็พยายามบุกหนักนะครับแต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่2ครับเมื่อแอสตันวิลล่าสามารถขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น2-0นะครับจากฟิลิเป้คูตินโญ่เด็กเก่าลิเวอร์พูลนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าณเวลานี้นะแฟนๆเดอะค็อปค่อนข้างจะมั่นใจแล้วนะว่าทีมสามารถคว้าแชมป์ได้เพราะว่าณช่วงเวลานั้นนะครับลิเวอร์พูลบุกกดดันวูฟแฮมป์ตันอย่างหนักเลยทีเดียวแต่ความยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ปรากฏเมื่ออิลคายกุนโดกันสามารถยิงประตูตีตื้นมาเป็น2-1นะครับในนาทีที่76จากนั้นก็รัวใน5นาทีนะครับได้ประตูที่2-2จากโรดี้นะครับในนาทีที่78แล้วก็ประตูชัยจากอิลคายกุนโดกันนาทีที่81นะครับซึ่งณเวลานั้นนะครับที่แอนฟิลด์ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าสกอร์พลิกกลับขึ้นมาเป็น3-2แล้วนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำ2-1เหมือนกันนะครับในนาทีที่84จากโมฮัมเหม็ดซาร่าแต่ว่าระหว่างที่ซาร่ากำลังฉลองชัยนะครับแฟนบอลหลังประตูก็ส่งสัญญาณบอกนะครับว่าณเวลานี้แมนซิตี้นำไป3-2แล้วนะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลมาได้ประตูย้ำชัยในนาที 89 จากแอนดรูโรเบอร์สันครับแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะครับโดยมีแต้มที่ 93 คะแนนนะครับเฉือนลิเวอร์พูลที่มี 92 คะแนนไปแค่แต้มเดียวเท่านั้น ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่เหมาะสมเป็นแชมป์ด้วยประการทั้งปวงนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแล้วในส่วนของการแย่งพื้นที่สุดท้ายโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตามคาดหมายครับเมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสามารถชนะนอริชซิตี้ได้ท่วมท้นเลยทีเดียวนะครับ5-0นะครับโดยซอนเฮงมินนั้นสามารถแซงขึ้นมาเป็นดาวซัลโวได้สำเร็จนะครับเพราะว่าทำ2ประตูในนัดนี้นะครับแต่ก็เป็นดาวซัลโวร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับแม้อาร์เซนอลจะถล่มเอเวอร์ตันไป5-1เช่นกันครับแต่ก็ไม่มีผลแล้วนะครับแต่สิ่งที่ตื่นเต้นคือโควต้าสุดท้ายของยูโรปาลีกนี่แหละครับเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำสถิติแพ้เกมเยือนติดต่อกัน6นัดติดนะครับเมื่อพวกเขาเสียประตูจากการที่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับจ่ายบอลพลาดนะครับและวิลเฟรดซาฮาฉกไปยิงนะครับเป็นประตูชัย1-0ครับแมนยูพลาดท่าแล้วส่อแววจะต้องไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับเพราะว่าณเวลานั้นตอนที่คริสตัลพาเลซนำนะเวสต์แฮมสามารถขึ้นนำไบรตันอยู่1-0ครับเท่ากับว่าถ้าจบด้วยสกอร์นี้นะครับเวสต์แฮมจะได้ไปยูโรปาลีกแทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีนะครับจากประตูชัยของมิเกลอันโตนิโอในนาทีที่ 40 นะครับแต่ว่าครึ่งหลังนะครับไบรตันมายิง 3 ลูกรวดนะครับจากโจเอลเฟลมันนาที 50 ปาสกาลโกสนาที 80 แล้วก็แดนนี่เวลเบกย้ำชัยนาที 92 ครับสุดท้ายแมนยูไนเต็ดก็รักษาโควต้ายูโรปาลีกได้สำเร็จแต่ที่ลุ้นระทึกไปยิ่งกว่านั้นนะครับคือการดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับของลีดยูไนเต็ดแล้วก็เบอร์ลี่นะครับโอ้โห จากที่เป็นเต็งตกชั้นมาโดยตลอดนะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดก็สามารถทำได้ในนัดสุดท้ายนะครับเมื่อพวกเขาสามารถบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้2-1นะครับโดยได้ประตูจากราฟินยาในนาทีที่ 56ครับแต่ก็โดนตีเสมอจากเซกี้กาโนสนาที 78 แล้วก็มาได้ประตูชัยจากแจ็คแฮริสันนาที 94 นะครับในขณะที่เบอร์ลี่นั้นพลาดท่าต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ2-1นะครับโดยได้2ประตูจากคาร่ามิวสันนะครับแต่เบอร์ลี่ก็ยิงไล่คืนมาได้จากแม็กซ์เวลล์คอเน่แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับสุดท้ายเบอร์ลี่ตกชั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันสุดท้ายเนี่ยพลิกไปพลิกมาสุดยอดมากก็เป็นเสน่ห์ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับผมเป็นพรีเมียร์ลีกที่วันสุดท้ายที่มันที่สุดแล้วในรอบหลายๆปีนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ